สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีกระถางมาค่ะ กระถางลูกโตค่ะ แล้วนี่คุณแม่ก็จะเอาดินมาผสมกันนะคะ ดินบ้านกับกับดิน ดินปลูกต้นไม้นะคะ ดินสำเร็จรูป มีมะพร้าวด้วยค่ะ เราก็จะมาคลุกเคล้ารวมกันค่ะ นี่ แม่ก็จะเอาดินมารวมกัน อันนี้มารวมด้วย มือเลอะอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ว่าจะใส่ถุงมือค่ะ ว่าจะใส่ถุงมือมือก็เลอะอีกแล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมา เราจะปลูกคุณนายตื่นสายด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ คุณนายตื่นสายของคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันค่ะ นี่เลยคุณแม่จะปลูกต้น ต้นนางกวักอันนี้นะคะเพื่อนๆใบสวยค่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนมันจะได้เรื่องไหม ต้องเอาดินออกอีก นี้จะเอาสองกอเลย อืมปลูกทีละกอเอา แล้วก็เอาดินใส่ลงไปเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยค่ะ สวยด้วย เดี๋ยวเขาก็จะตั้งนะคะเพื่อนๆ นี่อีกที เอาดินผสมกันค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ อันนี้มันจะเป็นดินปุ๋ย ดินผสมกากมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ คุณแม่จะเอาต้นไอ้นี้ออกค่ะ นี่ ดูรากสิเพื่อนๆ ต้นดอกพุดค่ะ เราก็จะมาใส่ในนี้ ก็จะเอาดินใส่ลงไป สวยมาก สวยแล้ว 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 เราจะเปลี่ยนกระถางให้เขาทีนี้เขาก็จะโตค่ะเพื่อนๆ กระถางคุณแม่ซื้อมาใบละสิบบาทค่ะ สิบแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็เอามาใส่ รากเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยดีใจจังเลย คุณแม่ก็พาปลูกต้นไม้นะคะ อืม สวยแล้ว สวยแล้วเลย ไม่ต้นนี้ แต่ทำไม แล้วเราก็เอาหน้าดินลงไป งามมาก อืมก็เอาหัวใจเศรษฐี นี่เลยเอามาใส่ในนี่ จะได้โตค่ะ ใส่กระถางโตแล้วต้นก็จะโตตามค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยค่ะ ได้แล้วสวยด้วย เดี๋ยวเรามาปลุกคุณนายตื่นสายกันค่ะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสาย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะเสียบลงไปเลยค่ะ เพาะเอาไว้ อืมละถอนมาทั้งรากเลยค่ะเพื่อนๆคุณแม่ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาดินกรอกเข้าไปอีกทีนึง เขาจะได้แน่นๆ สีโอรส แน่นขนาดเลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายบอกคุณแม่ จะใส่กระถาง นี่เลยสวยด้วยค่ะเพื่อนๆคุณนายตื่นสาย โอ้ยต้นนี้โดนทับ เดี๋ยวเราต้องปลูกต้นนี้อีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆมันสวยมาก เลือกจากปูนอีก คุณแม่ก็ปลูก คุณแม่ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือเลอะค่ะ นี่เลย นี่ปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ปลูกเสร็จแล้วย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็อีกโซนนึงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็อีกโซนหนึ่งค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่มีที่จะไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ โซนสวยๆของคุณแม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดแสงค่ะ ตอนนี้เปิดแสงแล้วนะคะ สวยมาก ปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ กำลังปลูกยังไม่ได้เก็บกวาดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปเทปูนอีกแล้วค่ะ นี่เลย เยอะแยะ ใบใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย